ก็สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันในคลิปรายวิชา เทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะครับ หน่วยการเรียนรู้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานะครับ หัวข้อนะครับ การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ ตัวชี้วัดก็ป หกทับสองนะครับ ออกแบบและ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดโปรแกรมและแก้ไขนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับ สาระการเรียนการเรียนรู้มีด้วยกันสามข้อนะครับ อธิบายเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch นะครับ สอง เขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch สาม เห็นประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ เอาละครับ นักเรียนครับด้วยสถานการณ์การเกิดโรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะครับ กำลังเป็นที่แพร่ระบาดกันในณตอนนี้นะครับ จากที่เราเคยเรียน ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนได้ทำการเปิดสอน แบบออนไซต์นะครับ แต่ณขณะนี้นะครับ โรงเรียนได้ หยุดนะครับ ได้หยุดเพื่อให้นักเรียนได้เรียนกันในรูปแบบของออนไลน์กันอีกครั้งนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองและก็บุคลากรในโรงเรียนนะครับ เอาละครับ การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ โปรแกรม Scratch เราสามารถ นำมาฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ โดยการออกแบบอัลกอริทึมนะครับ แล้วนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาวางเพื่อให้โปรแกรมทำงานนะครับ สามารถสร้างโปรแกรม แอนิเมชันนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมคำนวณได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถนำมาทำโครงงาน โครงงานที่มันเกี่ยวกับเกมคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ นักเรียนสามารถนำการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูคลิปวิดีโอนะครับ ที่มัน ที่เกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะครับ ว่ามันมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะเรียนรู้การเขียนภาษาโปรแกรม Scratch นะครับ เราต้องมารู้ว่า โปรแกรม Scratch คืออะไร โปรแกรม Scratch นะครับ เป็นภาษาประเภทหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งพัฒนาโดยกลุ่มนะครับ ของ Lab นะครับ Lab เอ็ม ไอ ที Media Lab นะครับ ของ Lifelong Kindergarten นะครับ ของ เอ็ม ไอ ที นะครับ โปรแกรม Scratch นะครับ เป็นโปรแกรมที่อยู่ในรูปแบบกราฟิกครับ ใช้งานง่าย เปรียบเหมือนเป็นการใช้ ต่อจิ๊กซอว์ลงมาเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเขียนโค้ดเยอะขนาดนี้ครับ ใช้งานง่าย ถ้าใครเคยต่อจิ๊กซอว์ โปรแกรมนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ทีนี้โปรแกรมนี้มีด้วยกันปัจจุบันนะครับ มี สาม เวอร์ชัน ก็คือมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ สอง แล้วก็ สาม ปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สาม นะครับ มาดูหน้าตาของเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันกัน อันนี้คือหน้าตาของ Scratch หนึ่งจุดสี่ ครับ หน้าตาแบบนี้ ดูเรียบๆ ส่วนเวอร์ชัน สอง หน้าตาแบบนี้ครับ เวอร์ชัน สาม นะครับ คือหน้าตาแบบนี้ คือ ที่เราจะเรียนรู้กันคือเราจะใช้เวอร์ชันนี้นะครับ แล้วโปรแกรม Scratch ครับ ทำอะไรได้บ้างครับ ก็คือสามารถที่จะสร้างนิทาน สร้างเกม สร้างแอนิเมชันนะครับ มันทำได้ง่ายได้ง่ายมากๆนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้การเขียนโปรแกรม แบบง่ายๆ โดยการใช้โปรแกรม Scratch Scratch เหมาะสำหรับคนในวัยใด Scratch นะครับ ถูกออกแบบมาใช้สำหรับอายุตั้งแต่ แปดถึงสิบหก ปีครับ แต่ไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้นผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า เป็นการฝึกการเขียนโปรแกรมเริ่มแรกที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วนะครับ ทีนี้เราสามารถ เขียนโปรแกรม Scratch ได้จากที่ไหนได้บ้างครับ มีสอง ที่มีสองที่นะครับ ก็คือ แบบออนไลน์กับแบบออฟไลน์ แบบออนไลน์นะครับจำเป็นจะต้องเข้าที่เว็บไซต์นะครับ scratch dot mit dot edu ครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน วิธีครับนี่ครับคือ start creating นะครับ มาแล้วครับหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือโปรแกรมแบบออนไลน์นะครับ มาดูแบบออฟไลน์บ้าง แต่ก่อนอื่นครับ ถ้าจะเอาออฟไลน์เราจำเป็นจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อน วิธีดาวน์โหลดโปรแกรม Scratch มาติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยครับ จะเห็นคำว่า Offline Editor คลิกเข้าไป ก็จะมีเวอร์ชั่นล่าสุดครับ Scratch Desktop ก็เลือกกดดาวน์โหลดตรงนี้ ผมจะไม่สอนวิธีดาวน์โหลดนะครับ สามารถลองดาวน์โหลดมา คือแค่สองขั้นตอนดาวน์โหลดแล้วก็รัน เขียนได้เลย สำหรับใครที่ยังใช้เวอร์ชั่นเก่าถนัดนะครับ ก็มีเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดสี่ อยู่ด้านล่าง ตัวนี้คือแบบ เอาไปติดตั้งในคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้คือ ออฟไลน์หน้าตาประมาณนี้ ก็จะอธิบายคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนรู้ หน้าตาของโปรแกรมครับว่า ในส่วนแต่ละส่วนคืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ในตอนต่อไปครับ
ครับนักเรียนครับ และสำหรับ ในคลิปนี้นะครับไม่มีงานให้นักเรียนนะครับ และหากนักเรียนคนไหนนะครับยังไม่เข้าใจในเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปเพื่อรับชมใหม่ได้นะครับดูให้เข้าใจนะครับดูให้เข้าใจ และสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ